เคารพ พวกเราตัวแทนโรงเรียนบ่อเกลือ วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานเทคโนโลยีคุณธรรมถังขยะเรียกแขก ที่มาและ สมาชิกภายในกลุ่ม 1 เด็กหญิงสุคนธาพิเดช 2 เด็กหญิงดากันดาเตปา และกระผมเด็กชายนภัสวงศ์คำ ครูที่ปรึกษาคุณครูจิตรกรกิจเฉลียว และคุณครูนินพัฒน์กิจเฉลียว ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันใครหลาย ๆ คนอาจเคยชินกับการทิ้งขยะไม่เป็นที่ทิ้งขยะเรี่ยราดไม่ว่าจะเป็นที่สวนสาธารณะ ที่ทำงาน ถนน หรือแม้กระทั่งโรงเรียน โดยเฉพาะโรงเรียนต้องมีบ้างล่ะถังขยะ แต่นักเรียนส่วนใหญ่มักมองข้ามการทิ้งขยะทิ้งไม่ลงถัง เกิดจากความมักง่ายและขาดจิตสำนึกในการนึกถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้น ในที่นี้การทิ้งขยะตามที่ ไม่ทิ้งตามจุดที่รองรับไว้ให้ มีแต่นักเรียนส่วนน้อยและคุณครูที่เห็นว่าการทิ้งขยะลงพื้นทิ้งขยะเรี่ยราดทิ้งขยะไม่ลงถังทำให้เกิดผลเสีย ด้วยเหตุนี้ทางคณะผู้จัดทำจึงได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาการทิ้งขยะไม่ลงถัง และเสริมสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียนในการทิ้งขยะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการขยะอย่างเหมาะสม 2. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในการรักสิ่งแวดล้อม ขอบเขตของโครงงาน ขอบเขตของประชากร ประชากรนักเรียนโรงเรียนบ่อเกลือ ประชากรกลุ่มตัวอย่างนักเรียนโรงเรียนบ่อเกลือไปกับ ขอบเขตของตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้นคือนวัตกรรม คือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนที่และส่งสัญญาณแจ้งเตือนจำนวน ส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ตัวแปรตามคือ ความพึงพอใจของผู้ใช้ คือเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับการเคลื่อนที่ของคนที่เดินผ่าน คนที่ทิ้งขยะ และนับจำนวนและส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ขอบเขตระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาใช้เวลาทั้งหมด 2 เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 ขอบเขตด้านเนื้อหา การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในการทิ้งขยะ และลดอัตราการทิ้งขยะในสถานศึกษา ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงาน 1. ได้เรียนรู้เรื่องการหลักการทำงานของระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนที่ 2. ได้ถังขยะเรียกแขกที่สามารถเตือนให้ผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงได้จริง 3. ได้มีส่วนร่วมในการช่วยลดปริมาณขยะ และรณรงค์ในการทิ้งขยะไม่เป็นที่ลดปริมาณขยะมีกลิ่นเหม็น 4. นำถังขยะเรียกแขกนี้ไปติดตั้งในสถานที่ห้ามทิ้งหรือสถานที่ที่ทิ้งไม่ลงถังจะช่วยลดปริมาณคนที่ทิ้งขยะได้มากยิ่งขึ้น
เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผู้จัดทำโครงงานได้ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงาน เพื่อเป็นพื้นฐานในการทำโครงงานครั้งนี้ โดยนำเสนอข้อมูลดังต่อไปนี้ 1.
ที่เกี่ยวกับการทำงานของระบบเซ็นเซอร์ 2. การทำงานของระบบ KickByte 3. การทำงานของแอปพลิเคชัน LINE 4. หลอดไฟ LED 5. รีเลย์ ที่เกี่ยวกับการตรวจจับของเซ็นเซอร์การเคลื่อนที่ เซ็นเซอร์มีความไวในการตรวจจับคนเป็นอย่างมาก เมื่อมีคนเดินผ่าน เซ็นเซอร์จะตรวจจับอาทิเช่น คนหรือสัตว์ เมื่อเดินผ่านห้องเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับและส่งข้อมูลไปยังพื้นที่ เช่น ระบบการเปิดปิดไฟภายในบ้าน เซ็นเซอร์คืออุปกรณ์หรือระบบ การทำงานของบอร์ด KidBright KidBright เป็นบอร์ดที่พัฒนาขึ้น เพื่อจัดการเรียนการสอนในวัยเด็กในเด็กของวัยเรียน การทำงานของแอปพลิเคชัน LINE LINE เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการส่งข้อความ พูดหรือโทรหากัน โดยข้อมูลที่ส่งผ่านไปนั้นคือทั้งหมด หลอดไฟ LED เป็นหลอดไฟชนิดใหม่ล่าสุดที่มีการใช้งานในการโดดเด่น 5. รีเลย์ รีเลย์คือสวิตช์เปิดปิดไฟที่ใช้งานโดยไฟฟ้าของดิจิทัล
วิธีการดำเนินงาน 1. กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนโรงเรียนบ่อเกลือ 2. เครื่องมือและวิธีการดำเนินงาน เครื่องมือ เช่น หลอดไฟ LED เซ็นเซอร์ PIR ไม้อัด เป็นต้น วิธีการดำเนินงาน บอร์ด KidBright บอร์ดที่ 1 เซ็นเซอร์ PIR จะส่งสัญญาณไปยังบอร์ดเมื่อมีคนเดินผ่าน และจะส่งไปยังรีเลย์เพื่อให้หลอดไฟติด และจะแจ้งเตือนผ่านไลน์บอร์ด KidBright บอร์ดที่ 2 เซ็นเซอร์จะตรวจจับคนที่ทิ้งขยะ และส่งไปยังบอร์ดเพื่อนับจำนวน และจะส่งไปยังไลน์เพื่อแจ้งเตือน 3. วิธีการรวบรวมข้อมูล แบบสอบถามนักเรียน 100 คนจาก 570 คน 4. การวิเคราะห์ข้อมูล 5. สถิติที่ใช้ในการทำโครงงาน การหาผลรวม ร้อยละ และค่าเฉลี่ย ผลการดำเนินงาน 1. ตารางทดสอบความสามารถในการตรวจจับจำนวนการทิ้งขยะในถังขยะ 2. ตารางสถิติการนับจำนวนนักเรียนที่ทิ้งขยะลงในถังในแต่ละวัน 3. ผลการประเมินความพึงพอใจในการใช้ถังขยะ
สรุปการดำเนินงาน 1. ได้ศึกษาเรื่องการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมถังขยะเอ็กแทกโดยใช้โปรแกรม KidBright การต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของบอร์ด KidBright กับอุปกรณ์ 2. ได้นำความรู้ที่ได้จากการศึกษามาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างชิ้นงาน 3. ผลการศึกษาแบบประเมินความพึงพอใจของการใช้ถังขยะเอ็กแทกพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ให้ความสนใจ 3 4ได้นำชิ้นงานที่สร้างขึ้น ไปทดลองใช้กับนักเรียนภายในโรงเรียนผลพบว่านักเรียนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนักเรียนทิ้งขยะได้ลงถังมากขึ้นแสดงถึงว่านักเรียนมีพฤติกรรมที่ ดี มีคุณธรรมจริยธรรมในการรักสิ่งแวดล้อม อธิบายผลจากโครงงานจากการทำโครงงานขยะเรียกแขก เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนทิ้งขยะไม่ถูกที่ทิ้งขยะไม่ลงถัง ให้นักเรียนมีคุณธรรมในการทิ้งขยะและจากการทดสอบพบว่า สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและนักเรียนมีนิสัยรักความสะอาดทิ้งขยะได้ถูกที่ รักสิ่งแวดล้อมและนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการขยะอย่างเหมาะสม ปัญหาและอุปสรรคในการทดลองถังขยะเรียกแขกนี้ยังเป็นเพียงแบบจำลองทำให้ไม่สามารถนับจำนวนคนที่ทิ้งขยะได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและนับได้เฉพาะคนที่ทิ้งขยะและคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้เท่านั้นข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนาควรพัฒนาชิ้นงาน ขยะเรียกแขกนี้ให้ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเพิ่มขนาดของถังขยะให้เหมาะสมกับการใช้งานและตกแต่งให้สวยงามมากกว่านี้ มีท่านคณะกรรมการท่านไหน สงสัยหรือจะสอบถามอะไรไหมครับ
ครับก็ อันดับแรกเนาะสงสัยก็คือ โครงงานของนักเรียนเนี่ย ในที่มาความสำคัญก็บอกว่าคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ในจุดประสงค์เนี่ย บอกถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้ไม่ได้บอกว่าต้องการสร้างสิ่งประดิษฐ์จริงๆจุดประสงค์ของเราอันแรกเลยคือเราสร้างถังขยะถูกไหมจุดประสงค์เราอย่างแรกเนี่ยเราไปโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ เราน่าจะมีหัวข้อที่ว่าเรา มีจุดประสงค์ในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ตัวแปรต้นเนี่ย น่าจะเป็นตัวสิ่งประดิษฐ์นะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงตัวเซนเซอร์มันก็คือตัวนี้ใช่ไหม เนาะมันต้องเป็นตัวสิ่งประดิษฐ์ไม่ใช่ตัวเซนเซอร์ เดี๋ยวขอสอบถามก่อนดีกว่าคุณแนะนำไปแล้ว ไอตัวเซนเซอร์อ่ะมันไกลขนาดไหน
4 เมตรค่ะ
4 เมตรแปลว่าครูอยู่แถวๆนี้ก็
ได้ครับแต่จะสั่งการมาส่งมาทางไลน์ก่อนครับแล้วระบบจะเริ่มทำงานครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนทางระบบไลน์ครับ
คือ เอางี้ดีกว่าสาธิต การทำงานของชิ้นงานก่อน ในสาธิตให้ดูหน่อย
4 เมตรใช่ไหม 4 เมตรประมาณไหน ถึงจะเสียงดัง
แต่มันจะหน่วงนิดหน่อยครับแต่จะแจ้งมาทางไลน์ก่อนแล้วก็จะแสดงผลครับ
สาธิตพร้อมอธิบายเป็นด้วยพร้อมๆกันซิยังไงอะไรยังไงบ้าง ก็คือหนึ่ง
เมื่อเราเดินผ่านเซ็นเซอร์ PIR ค่ะจะจับและจะส่งไปยังบอร์ด และบอร์ดจะส่งไปยังทางรีเลย์ข้างหลังและจะทำให้หลอดไฟติด อาจจะมีหน่วงนิดนึงเราสามารถปรับได้ที่จุดสีเหลืองๆตรงนี้ค่ะ ปรับระยะทางได้ และจะส่งผ่านไลน์ค่ะว่าคนเดินผ่านมากี่คน
แล้วเห็นว่ามันมีเซ็นเซอร์อีกตัวอยู่ข้างบน
ใช่ค่ะ
ใช้ทำอะไรเอ่ย
อันนี้ใช้นับจำนวนขยะที่ทิ้งลงไปในถังค่ะ
แล้วก็จากข้อมูลตรงเนี้ย เนาะ หนูรู้ได้ยังไงว่า จำนวนคนที่เดินผ่านเนี่ยมันถูกต้องจริงๆไม่ได้นับคนหนึ่งสองรอบสามรอบ
อันนี้ไม่ได้มั่นใจเพราะว่าไม่ได้ดูค่ะ มันเป็นการทดลองยังไม่ได้ใช้จริง
ก็แปลว่าข้อมูลตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง แล้ว
ได้อะไรบ้างครับทำโครงงานนี้ได้ความรู้อะไรบ้าง
ได้ความรู้เกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการขยะ การบริหารขยะในโรงเรียนครับ และการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนี้จะช่วยให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม สร้างแรงดึงดูดในการทิ้งขยะครับ เพื่อสร้างแรงดึงดูดเช่นการได้ยินเสียงครับ จะทำให้นักเรียนมีจุดสนใจและทิ้งขยะในโรงเรียนมากขึ้นครับ
การสร้างจุดสนใจในการที่เราจะต้องรู้ว่าทิ้งขยะตรงไหน
ขยะที่สามารถใช้งานได้จริงครับ และรองรับการใช้งานของนักเรียนทั้งโรงเรียนครับ เพราะว่านี้ยังเป็นแบบจำลองครับ ยังไม่สามารถทำได้จริงครับ เพราะว่าทางโรงเรียนก็มีจุดที่แยกขยะไว้ให้ครับ แต่ยังไม่ได้เอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปทดลองใช้ครับนี่เป็นแค่โครงการตัวอย่าง
เซ็นเซอร์ที่ใช้ข้างบนเป็นเซ็นเซอร์เหมือนตัวล่างนี้เลยเหรอ
เหมือนครับ แต่จะนับจำนวนคนที่ทิ้งขยะครับ
แล้วทำไมถึงต้องใช้
แบ่ง
KidBright ถึงสองตัวครับ
เพราะว่า
เพราะ
ส่งมันจะแบ่งกันเป็นสองส่วนครับการทำงาน คือการทำงานข้างบนจะตรวจจับการทิ้งขยะลงในถัง ส่วนข้างล่างจะเป็นการเดินผ่าน หรือคนที่เดินผ่านเข้ามาครับจะแจ้งเตือนมาทางผ่านทางไลน์ครับ จะ
ไม่ก็คือ KidBright มันมี input ตั้งสองสาม input นี่สามารถต่อเข้าตัวเดียวเขียนโปรแกรมจับแยกได้ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าอันนี้เป็นการเรียนการสอนของโรงเรียนครับ ให้นักเรียนช่วยกันทำครับ ว่าจะ
ทำแยกส่วนแล้วกันเนาะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมาก
ถ้าไม่มีคณะ
ยอด
กรรมการท่านไหนที่จะสอบถามหรือสงสัยแล้วกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ